ครับตอนนี้อยู่ที่วัดเขาทำเทียมหรือวัดหลวงพ่ออู่ทองนะฮะที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะครับมาเมื่อปีที่แล้วนะ ครั้งนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ก็มีทั้งพื้นที่บริเวณทั้งด้านหน้านะฮะด้านข้างแล้วก็มีการทำสกายวอล์กใหม่ด้วยนะครับ มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดก็เลยมาอัปเดตให้ฟังนะฮะ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tor Channel นะครับ ก็วันนี้นะมาที่ วัดเขา หลวงพ่ออู่ทองนะหรือวัดเขาทำเทียมนะที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มาเยี่ยมชมนะ วัด ครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะครับตอนนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราไปชมกันเลยครับ ครับนี่คือพื้นที่ด้านหน้านะครับที่จะไปชมนะฮะก็ นักท่องเที่ยวที่มาถ้าเดินไม่ไหวนะก็จะมีรถกอล์ฟบริการรับส่งขึ้นไปบนเขาไปชม หลวงพ่อกันนะครับ คราวนี้บริเวณด้านหน้าที่เราถ่ายให้ชมนะครับ ก็สำหรับวัดเขาทำเทียมเนี่ยมีหลายชื่อนะครับชื่อวัดเขาทำเทียนนะหรือว่าวัดเขาทำเทียนสวรรค์นะครับ ก็ ปรากฏอยู่ในหนังสือกวดราชการของ สมเด็จพระบรม วงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ รศ. 122 ด้วยครับ หรือพ.ศ. 2446 นะครับ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองอู่ทองนะฮะ ถ้ำเขาทำเทียมสวรรค์นะหรือเพิงผาหน้าถ้ำของวัดอยู่บนที่สูงก็เลยได้ชื่อว่าถ้ำเทียมสวรรค์นะครับ วัดนี้ได้ขออนุญาตสร้างพร้อมกับวัดเขาพระเมื่อปีพุทธศักราช 2460 นะ และได้รับ พระราชทานวิสุคาสีมานะเมื่อพุทธศักราช 2471 นะ เนื่องจากวัดเขาทำเทียมชุมชนไม่หนาแน่นนะการพัฒนา เกี่ยวกับศาสนวัตถุค่อนข้างลำบากและได้ช้านะครับอันนี้คือเรานั่งรถไปนะครับจากด้านหน้านะนั่งรถกอล์ฟไปนะครับ แล้วนักท่องเที่ยวที่ มีอายุหน่อยฮะก็เดินไม่ไหวก็บริการนั่งรถกอล์ฟมานี่เราขึ้นมา ถึงด้านบนแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะมี ให้กราบไหว้บูชานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ และส่วนด้านล่างนี่ก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับ บริเวณพื้นที่เนี่ยรวมถึงการทำสกายวอล์กใหม่ด้วยนะซึ่งเปิดใช้ประมาณปลายปีนี้นะครับนี่คือบริเวณด้านหน้านะครับ ครับสำหรับความเป็นมาของอู่ทองนะฮะซึ่งเป็นหัวใจของสุวรรณภูมินั้นนะเกิดขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 4 นะอินเดียมีพระราชาที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมีพระนามว่าพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาของโลกฮะได้ส่งสมณทูตไปเผยแพร่ในภูมิภาคต่างๆนะทั้งทางบกและทางทะเลนะครับ และหนึ่งใน สมณทูตเหล่านั้นก็คือพระโสนะและพระอุตระนะที่เข้ามาทางสุวรรณภูมิทางทะเลนะ ที่เวนที่เข้ามาทางหลักฐานโบราณคดีและตำแหน่งภูมิศาสตร์น่าจะอยู่บริเวณแหลมทองที่ตั้งอยู่ในคาบสมุทรไทยต่อคาบสมุทรมาลายูนะครับ ก็คือบริเวณทางตอนเหนือของคาบสมุทรมาลายูนะตั้งแต่ปัตตานีขึ้นมาจนถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาของประเทศไทยนะครับ ด้วยลักษณะของเมืองอู่ทองนะตั้งอยู่มีโบราณสถานโบราณวัตถุนะฮะจำนวนมากนะครับ ปัจจุบันโบราณสถานนะได้ ถูกเก็บรักษาและเป็นแหล่งเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองสุพรรณบุรีนะฮะ สถานที่สำคัญที่คนรุ่นหลังสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ส่วนคลิปของเราก็มีการ ไปถ่ายทำที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอู่ทองมาแล้วนะครับ อันนี้คือบริเวณ ด้านข้างและด้านภายในที่เราจะเข้าไป ไหว้ พระนะที่อยู่ในถ้ำนะครับ สำหรับเมืองอู่ทองนะการเดินทางมานะก็ถ้ามาจากกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะก็ถึงแล้วนะครับ นะก็เปิดทุกวันนะที่นี่ส่วนสกายวอล์กนี่ก็ น่าจะเปิดใช้ประมาณสิ้นปีนี้นะครับอันนี้คือเข้าไปไหว้พระภายในถ้ำนะครับ ก็มีพระ หลากหลายนะครับ มีการ ไหว้พระนะฮะมีคนไปไหว้พระ นะ ไปเสี่ยงเซียมซีนะฮะ ไปทำบุญต่างๆนะครับ นี่คือด้านหลังของถ้ำนะที่มีพระอยู่นะครับ ก็จัดไว้เป็น มุม สวยงามนะครับ อันนี้คือด้านหลังของถ้ำนะครับ แล้วก็มีด้านหลังก็จะมีเป็นแอ่งน้ำนะฮะนี่คือด้านบนนะฮะด้านบนของ ภูเขาถ้ำเทียมนะครับ นี่ด้านหลังของถ้ำนะครับ ก็มี ประชาชนนะพี่น้อง ก็มาทำบุญนะมาท่องเที่ยวกันนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่เขามีการปรับปรุงนะฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะน่าจะเสร็จไปไหม ปลายปีนี้นะครับอันนี้คือด้านหลังที่เป็นแอ่งน้ำนะครับ ก็เข้ามาชมฟรีนะครับที่นี่นะครับมาชมฟรีนะฮะบรรยากาศร่มรื่นนะครับอันนี้คือขากลับก็สำหรับคนที่ ต้องการชมวิวหรือต้องการที่จะนั่งนะ รถกอล์ฟก็สามารถที่จะนั่งได้นะอันนี้เรา ถ่ายทำนั่งรถกอล์ฟถ่ายทำนะอันนี้คือขาลงแล้วนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะ ตอนขาลงนะเมื่อกี้ขาขึ้นนะครับนี่ขาลงจากเขามาแล้วครับ เราจะเห็นบรรยากาศนะ พื้นที่รอบๆภายใน ด้านหน้าด้านหลังนะพื้นที่ถนนที่ทางขึ้นทางลงนะครับ ก็สำหรับคนที่ อาจจะมาทำบุญนะครับก็มาได้นะครับ มาได้นะเปิด ทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่8 โมงนะจนถึง6 โมงเย็นนะครับ อันนี้คือนั่งรถกอล์ฟมาถ่ายทำลงมานะครับ คือบริเวณบรรยากาศนะมีการปรับปรุงทัศนียภาพใหม่นะครับ ปกติเดินทางนี้จะเดินขึ้นไปไม่ได้นะนี้เขาปรับปรุงให้มีทางเดินขึ้นได้นะขึ้นลงได้นะครับ ใครที่มาท่องเที่ยวนะครับมาทำบุญมาเช็คอินกันต่างนะเป็นสถานที่ที่ กว้างขวางร่มรื่นนะครับแล้วก็สามารถทำบุญได้ด้วยนะครับก็ขอเชิญนะครับ อันนี้เรานั่งรถกอล์ฟจะมาถึง จุดหมายปลายทางด้านล่างแล้วครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมาเที่ยวที่วัด เขาทำเทียมหรือวัดหลวงพ่ออู่ทองนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะฮะกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ